เราเนี่ยรู้จักเธอจาก
ตั้งใจเรียน
ปากที่เธอแสดงไว้
แม้จะไม่ได้หัวดี
ก็โอเคก็สวัสดีครับผมบิ๊ก เอ็น อาร์ บี นะครับผมวันนี้นะครับพบกับรายการ The Best Top นะครับผมอ่า ชื่อเดิมคือ The Best Top สิบครับผมแค่ตัดคำว่า สิบ ออกไปนะครับผมอ่าโดยรายการนี้นะครับผมมันคือการจัดอันดับเหมือนเดิมนี่แหละนะครับผมอ่าแต่จะเปลี่ยนคอนเซปต์ที่อาจจะมีเกมมาเล่นด้วยนะครับผมเพื่อให้แบบว่ามีอะไรแปลกใหม่ขึ้นนะครับผมไม่ให้น่าเบื่อจนเกินไปนะฮะโอเควันนี้นะครับเราก็จะมาจัด สิบ อันดับนี้ครับผม สิบ อันดับตัวละครหัวส้มนั่นเองนะครับผมมีแค่นี้แหละนะฮะผมอ่าโอเค โดยเรานะครับผมจะทำการทอยลูกเต๋านะครับผมว่าตัวละครตัวไหนเนี่ย จะได้อันดับเยอะสุดหรือว่าต่ำสุดนะครับผมโอเคครับผมโดยลูกเต๋าของเรานะครับผมจะมีทั้งหมดห้าอันนะครับผมจะมีทั้งหมดหกด้านเลยนะครับผมอ่าห้า หก สามสิบ เราจะไม่ใช้วิธีการทอยครับผมเราจะใช้วิธีนี้ นี่นะครับผมอันนี้เป็นแก้วจากหนังเรื่องไอ้ Dungeon and Dragon นะครับผมอ่ากติกาของเราในวันนี้นะครับผมตัวละครที่เราจะมาจัดในวันนี้มีทั้งหมดสิบเอ็ดตัวนะครับผมตามรายชื่อนี้เลยครับผมแต่เราเนี่ย จะตัดให้เหลือสิบตัวเพื่อจัดสิบอันดับนะครับโอเคโดยการทอยลูกเต๋านะครับผมถ้าทอยได้เลขมากที่สุดอยู่อันดับหนึ่งไปแต่ถ้าได้เลขน้อยที่สุดอยู่อันดับสิบไปนะครับผมโอเค แต่ถ้ามีเลขซ้ำหรืออะไรไงก็จะทยอยลดจำนวนลูกเต๋าลงนะครับผมจนกว่าจะได้เลขที่มันแบบต่างกันนะครับแค่นั้นเลย
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ตัวละครแรกกันนะครับผมอ่าตัวละครแรกนะครับผมเอามิซึมินางิสะกันแล้วกันครับผมเคียวแบ็กจากพิธีเคียวนะฮะ ได้เท่าไหร่อ่ามีเท่าไหร่ เดี๋ยวนะผมขยับแป๊บนะ มี หก ห้า สี่ สอง หก หกบวกห้าบวกสี่บวกสองบวกหกเท่ากับยี่สิบสามครับโอเค โอเคคนต่อไปนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมเลือกก่อนอ่าเอสคานอ จากเจ็ดบาปนะครับผมได้อันดับที่เท่าไหร่เนาะ มีสาม มีสองมีหนึ่งมีห้ามีหนึ่ง โอเคสามบวกสองบวกหนึ่งบวกห้าบวกหนึ่งสิบสอง เอาอิจิโกะแล้วกันคุโรสกิอิจิโกะจากบรีดนะครับผมมา อ่ามีหกมีสองมีสองมีหกมีหนึ่งหกสองสองหกหนึ่งเท่ากับสิบเจ็ด อ่าคนต่อไปนะครับผมมาริกะทาจิบานะมาริกะนะครับผมจากนิสคอยนะครับผมรักลบหัวใจนะมา อ่ามาได้แล้วมีสี่มีสี่มีห้ามีสามสามสี่ บวกสี่บวกห้า บวกสามบวกสามเท่ากับสิบเก้า ต่อไปนะครับผมนามิจากวันพีชนะครับผมมาเริ่มเลย โอเคมีหกมีสี่มีห้ามีสองมีสาม หกบวกสี่บวกห้าบวกสองบวกสามเท่ากับยี่สิบอ่านามินะครับผมยี่สิบผลต่อไปอันนี้ผมล็อกไว้แล้วคนนี้แน่นอนเพนจากนารูโตะครับผมมา อ่ามีสามหนึ่งสี่สี่ห้า สามบวกหนึ่งบวกสี่บวกสี่บวกห้าเท่ากับสิบเจ็ด นะครับผมสำหรับเพนนะฮะ ต่อมานะครับผมนี่ อิสกะเคนโดนะครับผมจาก My Hero Academia นะครับผมมา สาม ห้าหกสี่ห้า สามห้าหกสี่ห้า ยี่สิบสามครับผม ยี่สิบสามซ้ำอีกแล้วนะฮะสำหรับ ตัวละครตัวนี้นะครับผมโอเค ต่อไปนะครับผมโฮชิโซระลินครับผมจากเลิฟไลท์นะครับผมมา หนึ่ง มีหกมีหนึ่งมีหกมีห้าหนึ่งบวกหกบวกหนึ่งบวกหกบวกห้าเท่ากับสิบเก้าครับผม โอ้โหสิบเก้าซ้ำนะเนี่ยตัวที่เก้านะครับผมเป็นเอมม่าจาก The Promised Neverland ครับผมมา มี หกสี่ ห้า สองสอง หกบวกสี่บวกห้าบวกสองบวกสองเท่ากับสิบเก้าครับผมสิบเก้า สามตัวเลยนะฮะโอเคเอมม่านะครับผมสิบเก้า ทีนี้มันเหลือสองตัวละครจะให้ทำยังไงวิธีการของผมก็คือเราจะใช้การทอยเหมือนเดิมครับผมอ่าและทีนี้ตัวไหนเนี่ย ได้น้อยสุด ตัวนั้นได้ไปเลยนะครับผมอ่าโอเค ตัวละครที่ว่าก็จะมี อ่าคุวาบาร่าคาซึมะครับผมจากยูยูฮาคุโชแล้วก็ไอฮินาตะโชโยครับผมจากไฮคิวนะฮะโอเค งั้นก็เริ่มเลยครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวแรกครับผมกับคุวาบาร่านะครับผมมา โอเคมีมีสี่มีสามมีหนึ่งมีห้ามีหนึ่ง สี่บวกสามบวกหนึ่งบวกห้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบสี่ครับผม ตัวละครตัวต่อไปนะครับผมฮินาตะนะครับผมฮินาตะโชโยนะครับผมจากไฮคิวมา มีห้ามีหนึ่งมีหกมีสองมี ห้าครับผมห้าบวกหนึ่งบวกหกบวกสองบวกห้า เท่ากับสิบเก้านะครับผมสรุปฮินาตะก็พ่ายแพ้ไปนะฮะคุบาบาร่าได้ไปครับผม เดี๋ยวผมใช้วิธี ใช้สามลูกเต๋าพอนะฮะใช้ลูกเต๋าสามอันสามสี่นี่นะครับผมเห็นไหมนี่อันนี้แค่นี้พอตัวไหนได้น้อยสุด เอาไปเลย หนึ่งหนึ่งห้าได้เจ็ดครับผม โอเคได้ สิบสองครับผม โอเคอันนี้เท่าไหร่ แปดแปดสำหรับ ลินโฮชิโซระนะครับผมโฮชิโซระลินแปด ทาจิมานะมาริกะมา ปึ๊บปั๊บ อ่า สิบเอ็ดครับผม เอมม่าพอวิทเนเวอร์แลนด์ มีหนึ่งมีสี่มีห้า อ่าสิบ นะครับผม สิบ อ่าเหลือสองตัวแล้วคุโรสกิอิจิโกะกับเพนครับผม โอเคมีสองสองหนึ่งห้าครับผม โอเค มาอิจิโกะของเรา ได้เท่าไหร่อ่าสี่สี่หกหกบวกสี่เท่ากับสิบ สิบสี่ครับผมมา มีสิบสี่สามโอเค ตัดจาก สามเหลือสองอัน นะฮะโอเค อันแรกก็ผมคูวาบาร่าครับผมจากยูยูฮาคุโชนะครับผมสิบสี่เหมือนกันแล้วก็คุโรสกิอิจิโกะนะครับเนาะ ห้า ได้ห้า คูวาบาร่า มา หกบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดก็ซ้ำแล้วนะสิบเอ็ดซ้ำต่อไปผมเอ็ดคานอกับอิสกะเคนโดนะครับผมมา ได้ ห้าครับผมสี่บวกหนึ่งเท่ากับห้านะครับผมเอ็ดคานอของเราโอเคต่อไปผมอิสกะเคนโดขอให้ได้เลขต่ำๆนะอย่าซ้ำนะ โอเคได้ห้า ห้าเยอะอย่างนี้ต้องตัดเหลืออันเดียว ตัวแรกครับผมอ่าอิสกะเคนโดก่อนเลยได้เท่าไหร่สาม อ่าตัวต่อมาเอ็กคานอ โอเคได้สอง ตัวต่อมานะครับผมอิจิโกะของเราได้เท่าไหร่หก เพน มา โอ้ได้หนึ่งเว้ยโอ้ดีดีจริงโอเคทัจิมานะมาริกะเนี่ย มา เอาให้ได้ต่างกัน ห้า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  ได้สี่ครับผม อันดับที่สิบเพนจากนารูโตะชิปปุเดน อันดับที่เก้าเอสคานอจากนานาซึโนะไทไซ Seven Deadly Sins อันดับที่แปดอิสกะเคนโดจาก My Hero Academia อันดับที่เจ็ดทาจิบานะมาริกะจากนิเซคอยลักล่วงป่วนใจอันดับที่หก คุโรสกิอิจิโกะจากบรีดเทพมรณะอันดับที่ห้ามิซึมินางกิสะเคียวแบกจากอุตริวะพริติเคียวอันดับที่สี่โฮชิโซลารินจากเลิฟไลท์ อันดับที่สามคุวาบาระคาซึมะ จากยูยูฮาคุโชคนเก่งฟ้าประทานอันดับที่สามเอมมาจาก The Promised Neverland และอันดับที่หนึ่งก็คือ นามิจาก One Piece ก็โอเคนะครับผมจัดอันดับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะชมได้เป็นแบบว่าเป็นความบันเทิงได้ครับผม อ่าคลิปนี้เนี่ยผมเน้นความบันเทิงอย่างเดียวครับผมไม่มีข้อมูลหรือว่าอะไรเลยนะฮะโอเคสาเหตุที่ผมจัดนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยอยากเฉลิมฉลองเกี่ยวกับที่ผมเนี่ยได้เข้า Online Station แล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องสีส้มๆนะครับผมกับถือว่าคลิปนี้ เป็นความภาคภูมิใจของผมเลยก็ว่าได้ครับผมอ่าโอเค
สวยด้วยนะ งามด้วยนะ ถูกใจด้วย ถูกใจมากๆโหถูกใจมากๆเลย สวย งาม และอลังการ โอ้โห อย่างนี้ อย่างนี้เลย เยี่ยมอย่างนี้เลย โอ้มองไม่ผิดพลาด ไว้ใจเลย เชื่อถือได้ ถูกใจนะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็ลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับผมโอเค แล้วก็อย่าลืมกดสมัคร YouTube Membership รวมไปถึง Super Thanks ด้วยนะครับผมโอเคครับผมสามารถโดนดีได้ที่ Super Thanks นะครับผมทั้งนั้นก็อย่าลืมติดตามช่องทางเหล่านี้ด้วยนะครับผมอ่าอย่าลืมติดตามนะอย่าลืมติดตามนะครับผมโอเคทั้งนั้นก็ See you again next video ครับผมเราเจอกันครับในคลิปต่อไปเราเจอกันเย้ Hey.
Got a psycho trapped within, can't contain her. Crawling underneath my skin, she's got humor. She's just one of a kind, out of mind. Mm-hmm. She's a rebel, always on the move. She's an